ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์จะมาแนะนำลิปที่ทาอยู่นั่นก็คือโตอี้ ครีมมี่ แมท ค่ะ เป็นลิปออร์แกนิก สารสกัดจากธรรมชาติ 100% เลยนะคะ สีเนี่ยอัดมาด้วย food grade มาจากอเมริกาเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเมย์ทาเป็นแบบ tint ข้างใน เดี๋ยวจะทาแบบเต็มปากให้ดูนะคะว่าจะสวยแค่ไหน
สีที่เมทานะคะเป็นสี Cherry Rose ค่ะ เป็นสีแดงออกอมชมพูนะคะ เป็นสีที่แซ่บมาก เม็ดสีแน่น สีสวย ไม่แตกไม่แห้งเลยนะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะว่าเป็นลิปออร์แกนิก สารสกัดจากธรรมชาติ 100% เลย มันผสมผสานการบำรุงจาก organic rosehip oil sunflower oil argan oil และวิตามิน E นะคะ ไม่ทำให้ปากเราดำ ปราศจากการระคายเคืองแน่นอนค่ะ ทาแล้วจะไม่รู้สึกแห้งตึงหรือว่าเป็นขุย ช่วยบำรุงฝีปากไปในตัวนะคะ ให้ชุ่มชื้นและสุขภาพดีอยู่ตลอดเวลา feeling ที่เราทาออกมามันก็จะแบบมีความ matte เบาๆ ไม่แห้งแล้วก็ไม่มันวาวจนเกินไปนะคะ ทั้งนี้นะคะยังสามารถเอามาทาแก้ม ทาตาได้ด้วยนะคะ คุ้มสุดๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ฟังสรรพคุณของมันแล้วดีเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นอยู่ด้วย แท่งละ 249 บาท ตอนนี้มีซื้อ 3 แถม 1 คุ้มสุดๆค่ะเพื่อนๆ จัดส่งให้ฟรีอีกนะคะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจเนี่ย คลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปเที่ยวก่อนนะคะ บ๊ายบาย